Secret หรือเปล่า เฮ้ย Secret ปะเนี่ย ใช่เปล่า หนึ่งสองสาม
มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมายกบล็อกพวงกุญแจTUANTUANกัน ซึ่งเขาจะเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ จะเกี่ยวกับพวกผักผลไม้
อันนี้เป็นฟักทองนะคะ แล้วก็เป็นกระบองเพชร แล้วก็เป็นมังคุดนะคะ เห็ด และอันนี้เป็นมอสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยค่ะ แล้วก็เป็นตัว Secret เนี่ยน่าจะเป็นดอกไม้นะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้ Secret ไหม ส่วนตัวที่หม่าม้าอยากได้เนี่ยก็จะมีนี่ค่ะ เจ้ากล้วยนะคะ กับเจ้ามอสนะคะ สองตัวเนี้ยคืออยากได้ เพราะว่ากล้วยอ่ะมันปอกเปลือกได้ แล้วตัวมอสมันดูแบบปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยน่ารักมากเลย ไปแกะกัน เย้ฮะมาแล้ว หนึ่งสองสามชุบ อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวยังหนึ่งสองสามปุ๊บ อุ้ยกล้วยที่เล็งเอาไว้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะ แล้วก็ สามารถปอกเปลือกได้เฮ้ยน่ารักมาก ดูสิคะ กล้วยค่ะ กล้วย นี่มันปอกเปลือกได้ค่ะ นี่น่ารักจังเลย nice banana นะคะ จึ๊บ แบนแบน Secret หรือเปล่า ทุกคน Secret มันเป็นแบบ มันเป็นดอกไม้ใช่ปะ เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย แล้วอันเนี้ยจับแล้วแบบ เฮ้ย มันแบนแบนนะทุกคน มันแบนแบนใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ใช่เปล่า หนึ่งสองสาม Secret โอ้ย ไม่เคยได้พวงกุญแจที่เป็น Secret มาก่อนเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ นี่น่ารักมากเลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ เจ้าดอกไม้ มันหุบได้ค่ะทุกคน อย่างนี้นะ ฮึบ นี่สามารถแบบดัดได้ เนี่ย ดัดให้มันแบบขึ้นลงได้ อุ้ยน่ารักมากเลย นี่เราได้ Secret นะ ได้เป็น Wrist Flower นะคะชุบ มาเพชรหรือเปล่าอ้าวอุ๊บ กระบองเพชรค่ะ นี่ อุ้ยน่ารัก มีความแบบ ตุ้มตุ้ยนะคะ ตรงนี้ ชุบชุบน่ารักจัง นี่ น่ารักจังอีกันนี่ น่ารักมาก แล้วก็เป็นสีม่วงด้วย Mangosteen ต่อกันเลย ชุบ หมอชิช น่ารัก เป็นน้องฟักทองนะคะ อุ้ยนุ่มมากเลย นุ่มๆเลย นี่ นะคะเราก็มากันที่กล่องสุดท้ายกันแล้วค่ะ ไม่มี secret ให้ลุ้นแล้วค่ะ เพราะว่าได้ secret ไปแล้วนะคะ ตัวที่เหลือจะมีน้องเห็ดกับน้องมอสนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวตึงทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากได้ตัวมอสนะคะ เอาตัวนี้เอาตัวนี้เห็ดไม่เอาค่ะ ไม่เอาเห็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อุ๊ยเห็ดแน่เลยอ่ะ เห็ดแน่เลย ไม่อยากได้เห็ดอ่ะ อยากได้มอสอ้ามอสเหรอ เห็ด <laughs> อยากได้น้องมอสอะทุกคน อะไรกันเนี่ยหอยเศร้าอะ <laughs> อยากได้น้องมอสมากเลยค่ะ ทำไมถึงไม่ได้น้องมอสคะ ได้น้องเห็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพน้องมอสไว้ให้ดู ตรงนี้ ดูสิ น้องมอส น่ารักอ่ะ ตรงนี้คือเมื่อกี้ตอนที่จับตรงนี้ใช่ป่ะ คือคิดว่าเป็นน้องมอสแน่ๆแล้วแหละ แต่มันไม่ใช่เลยทุกคน มอสอะไรสีแดงค่ะนี่ Toxic Mushroom นะคะทุกคน ใครจะอยากได้คะ เสียใจอ่ะ เราเปิดไปครบแล้วนะคะสำหรับน้องๆทั้ง 6 ตัวนะคะ ตัวที่ชอบที่สุดก็คือน้องกล้วยนะคะ แล้วก็ชอบน้องอันนี้ด้วยค่ะ น้องฟักทองนะคะ เพราะว่ามันนุ่มมากเลยนะคะ แต่ถ้าได้น้องมอสมาก็คงจะดีใจกว่านี้นะคะ แล้วก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่ได้ Secret นะ เพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใครได้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเสียใจที่ได้น้องเห็ดเนี่ยค่ะ แต่เขาก็คงน่ารักมั้งคะ น่ารักไหมอ่ะ ทุกคนว่าตัวไหนน่ารักที่สุดคะ ช่วยบอกเราหน่อย